ของกาอินเธอนาย หญิงชายละออกมาลายรำ โอลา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 ยามค่ำกองกาสุขเสริญเพลินหรือไทย แต่ก่อนยังไม่ทันละสมัยมารำวงไทยยังไม่มีคู่เคียง บุญเรียงก็เป็นอย่างไรหนอ ท่านปอพิบูลสงคราม จัดกันละให้เป็นหัวหน้าฟ้อนฟ้อนรำทำเหมือนดังของกา กลุ่มหน้าประชุมหนุ่มสาว เปรียบเทียมดาวมาร้อมเทียมจันทร์นี่แหละยอดสวรรค์สีมารำวงไทย แต่ก่อนฟ้อนรำธรรมดา ต่อมาทำนองของกา ของกาอินเทอนูถ้าได้ผัวครูอย่าลืมชูชาวนา โอลาลาโอลาลาไม่น่าเบื่อได้ผัวกองเชียร์อย่าลืมสู้รำวง โอลาลาโอลาลาแม่คิ้วโก่งได้ผัวรำวง
สวัสดีครับ ผมครูสตัมสิบเอกอนุชิตดอกบัว ครูกศนตำบลด่านช้างอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู วันนี้ผมจะพา ทุกท่านนะครับไปเยี่ยมชม เกษตรกรคืนถิ่นนะครับ อย่าง Smart Farmer สวนเลมอนทรีฟาร์มนะครับ ตำบลด่านช้าง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ครับ ที่ทำเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรผสมผสาน เกษตรอินทรีย์ เป็นศูนย์เรียนรู้ เป็นศูนย์แลกเปลี่ยน เรียนรู้ และยังทำฟาร์มสเตย์ ที่นี่ถือว่าเป็นโคกหนองนาโมเดล อีกหนึ่งที่ นะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงสวน เลมอนทรีฟาร์มแล้วนะครับ ก็ห่างจากกศนตำบลด่านช้างประมาณสองกิโลเมตรนะครับ ถ้าเป็นมาจากกศนอำเภอนากลางก็จะประมาณ แปดกิโลเมตรนะครับ วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เลมอนทรีฟาร์มนะครับตำบลด่านช้าง อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูเดี๋ยวเราเข้าไปชม
ถามว่าทำไมคุณออยถึงได้มาทำเกษตรทฤษฎีใหม่ที่หนองด่านแล้วเนี่ยฮะ
เดิมทีเราก็ทำที่กรุงเทพนะคะท่านแต่ก็
ครับ
มันก็อยู่นานเนาะอิ่มตัวอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างนึงก็คุณพ่อป่วย
ครับ ครับ
ก็เลยพากลับมาอยู่ที่บ้าน
ครับ
พอกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วคือเรามีพื้นที่อยู่แล้วค่ะ
ครับ
แล้วกลายเป็นคนที่ชอบชอบทำอะค่ะ
ครับ
ชอบทำก็เลยคิดว่าเราต้องทำสวน
ครับ
แต่พอทำสวนแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเราต้องทำแบบอินทรีย์เนาะทำแบบให้มันแบบปลอดภัยที่สุดเงี้ยค่ะ
ครับผม ครั้งแรกเลยก็คือปลูกอะไรฮะ
ปลูกมะนาวก่อนค่ะที่มาของเลมอนนะคะ
อ๋อ ครับ
ปลูกมะนาวก่อนเพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องเกษตร
<laughs>
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะแล้วพอ
ครับ ลองผิดลองถูกไหม
ใช่ค่ะลองผิดลองถูกค่ะ
ครับ
ลองผิดลองถูกแล้วก็พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็ ก็มีทางผู้ใหญ่นะคะท่านพิพัฒน์เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็พอดีเข้ามาเจอกันก็เป็นช่วงที่เกษตรอินทรีย์วิถีหนองบัวขึ้นพอดีค่ะท่านก็แนะนำก็เลยได้มาปรับเป็น
ครับ
ผสมผสานตรงนั้นตรงนี้เข้ามาค่ะ
ครับผม แล้วผลิตผลของเรามีอะไรบ้างครับตอนนี้
โอ้ตอนนี้ก็จะมีมะนาวมีอ้อยมีข้าวมีฝรั่ง
ครับ
มีไม้ผลทุกอย่างค่ะ
อ๋อ ทุกอย่างเป็นแบบอินทรีย์หมดเป็นออร์แกนิกหมดใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะผักผักทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อก็ต้อง
ออร์แกนิกทุกอย่าง
ข้าวด้วยอะไร
ข้าวด้วยค่ะ
โอ้ ครับแล้วนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นจุดชมวิวค่ะ
อ๋อ นอกจากนี้เรายังมีฟาร์มสเตย์ด้วยใช่ไหมฮะ
มีค่ะมีที่พักฟาร์มสเตย์ด้วยค่ะ
อืมสามารถมาพักได้กี่คน
อ่าห้าสิบคนไปค่ะ
โอ้โหครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ ภาพบรรยากาศที่เราเยี่ยมชมสวนเลมอนทรีฟาร์ม เกษตรคืนถิ่นเกษตรรุ่นใหม่ smart Young Smart Farmer นะครับซึ่ง เกิดไอเดียนะครับ อยากทำ สวนเกษตรขึ้นมานะครับ โดยการเริ่มต้นจากการปลูกมะนาวครับเลยเป็นที่มาของ สวนเลมอนทรีฟาร์ม ครับยังไง ก็ขอฝากท่านผู้ชม ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะมาเที่ยวชม แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ หรือว่าอยากจะดูนะครับโคกหนองนาโมเดลอีกหนึ่งแห่ง ของตำบลด่านช้างอำเภอนากลางครับซึ่งเป็นเครือข่ายของกสนอำเภอนากลางของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชาวอำเภอนากลางก็ดีหรือว่า พี่น้องจังหวัดหนองบัวลำภูก็ดีหรือว่าจะเป็นพี่น้องจากต่างจังหวัดนะครับหากอยากเยี่ยมชม เชิญได้ที่สวนเลมอนทรีฟาร์มตำบลด่านช้างอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับผมสำหรับวันนี้ ขอ ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ แก้วอ่ะแก้วอ่ะ